ตักให้ลูกสาวมีแต่กับข้าวพอตักให้ยายนิดเดียวดูที่นี่ก็เป็นประเภทนี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆนี่เห็นกับตา
ต้นครัวคุณต้น
เขาเรียกครัวคุณต้นแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนยายหนึ่งก็ยังไม่รู้ มืดมัวแต่นอน ข้าวจานเดียวผัดวุ้นเส้น กับผัดพริกหมู เดียวกันเด้อ ข้าวเดียวกันค่ะ ตักให้ลูกสาวมีแต่กับข้าวพอตักให้ยายนิดเดียวดูที่นี่ก็เป็นประเภทนี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆนี่เห็นกับตา ข้าวเดียวกันค่ะ แล้วกินข้าวมากินข้าว
เพื่อบ้านตะกับนายกันนะ
กินข้าวกับยายหนึ่งกินข้าวกับยายหนึ่งค่ะ พอตักให้ยายหนึ่งนิดเดียวพอแล้วกินข้าวมากินข้าว
เพื่อบ้านตะกับนายกันนะ
กินข้าวกับยายหนึ่งกินข้าวกับยายหนึ่งค่ะ พอตักให้ยายหนึ่งนิดเดียว แบ่งกัน ลูกจะกินข้าวเยอะแม่จะกินข้าวน้อย ข้าวเดียวกันค่ะ
ต้นครัวคุณต้น
เขาเรียกครัวคุณต้นแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนยายหนึ่งก็ยังไม่รู้ มืดมัวแต่นอน จะกินข้าวเยอะแม่จะกินข้าวน้อย จะกินข้าวเยอะแม่จะกินข้าวน้อย กันนี่เด้อจ้าก็คุยกัน เจอกันที่ละงู จะกินข้าวเยอะแม่จะกินข้าวน้อย ข้าวจานเดียวผัดวุ้นเส้น กับผัดพริกหมู เดียวกันเด้อคนจ๋า เนาะ การลำเอียงก็จะมีอยู่นะคะ เอา
มาไม่บอกกาวกาวไม่บอก
ตักให้ลูกสาวมีแต่กับข้าวพอตักให้ยายนิดเดียวดูที่นี่ก็เป็นประเภทนี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆนี่เห็นกับตา
ข้าวด้วยกันกัน
เลยนะคะดูของแม่กับข้าวนะแต่ดูกับข้าวของลูกค่ะที่นี่ <laughs> จนลูกตกใจเลยค่ะทุก
กันนี่ด้วยจ้าก็คุยกันเจอกันที่ลางู
ข้าวกินข้าวกินข้าว การเดินทางของยายหนึ่ง ที่นี่มันคือที่ไหน แล้วกินข้าวมากินข้าวกับยายหนึ่ง
เพื่อบ้านกับกายกันนะ
กินข้าวกับยายหนึ่งกินข้าวกับยายหนึ่งค่ะ พอตักให้ยายหนึ่งนิดเดียว
ก็ครัวคุณตอน
เขาเรียกครัวคุณต้นแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนยายหนึ่งก็ยังไม่รู้ มืดมัวแต่นอน คนขา เนาะ การลำเอียงก็จะมีอยู่นะคะเอา
มาไม่บอกกาวกาวไม่บอก
ข้าวจานเดียวผัดวุ้นเส้น กับผัดพริกหมู ด้วยกันเด้อ คนขา เนาะ การลำเอียงก็จะมีอยู่นะคะเอา
มาไม่บอกกาวกาวไม่บอก
ตักให้ลูกสาวมีแต่กับข้าวพอตักให้ยายนิดเดียวดูที่นี่ก็เป็นประเภทนี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆนี่เห็นกับตา
ข้าวด้วยกันกัน
แบ่งกัน ลูกตักให้ลูกสาวมีแต่กับข้าวพอตักให้ยายนิดเดียวดูที่นี่ก็เป็นประเภทนี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆนี่เห็นกับตาจะกินข้าวเยอะแม่จะกินข้าวน้อย ข้าวจานเดียวผัดวุ้นเส้น กับผัดพริกหมู ด้วยกันเด้อตักให้ลูกสาวมีแต่กับข้าวพอตักให้ยายนิดเดียวดูที่นี่ก็เป็นประเภทนี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆนี่เห็นกับตาแล้วกินข้าวมากินข้าวกับยายหนึ่ง
เพื่อบ้านกับกายกันนะ
กินข้าวกับยายหนึ่งกินข้าวกับยายหนึ่งค่ะ พอตักให้ยายหนึ่งนิดเดียว แบ่งกัน ลูก แบ่งกัน ลูกจะกินข้าวเยอะแม่จะกินข้าวน้อย แบ่งกัน ลูกแล้วกินข้าวมากินข้าว
เพื่อบอลกับปลายกัน
กินข้าวกับยายหนึ่งกินข้าวกับยายหนึ่งค่ะ พอตักให้ยายหนึ่งนิดเดียวเลยนะคะดูของแม่กับข้าวนะแต่ดูกับข้าวของลูกค่ะที่นี่ <laughs> จนลูกตกใจเลยค่ะทุก
ข้าวจานเดียวผัดวุ้นเส้น กับผัดพริกหมู เดียวกันเด้อ
เลยนะคะดูของแม่กับข้าวนะแต่ดูกับข้าวของลูกค่ะที่นี่ <laughs> จนลูกตกใจเลยค่ะทุกแล้วกินข้าวมากินข้าว
เพื่อบอลกับปลายกัน
กินข้าวกับยายหนึ่งกินข้าวกับยายหนึ่งค่ะ พอตักให้ยายหนึ่งนิดเดียว
กันนี่เด้อจ้าก็คุยกัน เจอกันที่รังงู
แบ่งกัน
ลูก
ก็ครัวคุณต้น เขาเรียกครัวคุณต้นแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนยายหนึ่งก็ยังไม่รู้
มืดมัวแต่นอน
แบ่งกัน
ลูก
แบ่งกัน ลูกเลยนะคะดูของแม่กับข้าวนะแต่ดูกับข้าวของลูกค่ะที่นี่ <laughs> จนลูกตกใจเลยค่ะทุกแล้วกินข้าวมากินข้าว
เพื่อบอลกับปลายกัน
กินข้าวกับยายหนึ่งกินข้าวกับยายหนึ่งค่ะ พอตักให้ยายหนึ่งนิดเดียว
ข้าวด้วยกันค่ะ กันนี่ด้วยจ้าก็คุยกัน เจอกันที่รังงู กันนี่ด้วยจ้าก็คุยกัน เจอกันที่รังงู
แล้วกินข้าวมากินข้าว
เพื่อบอลกับปลายกัน
กินข้าวกับยายหนึ่งกินข้าวกับยายหนึ่งค่ะ พอตักให้ยายหนึ่งนิดเดียว
ข้าวด้วยกันค่ะ กันนี่เด้อจ้าก็คุยกัน เจอกันที่ลังงู ข้าวจานเดียวผัดวุ้นเส้น
กับผัดพริกหมู เจอกันเด้อแล้วกินข้าวมากินข้าวกับยายหนึ่ง
เรื่อยบ้านแต่กับนายกันนะ
กินข้าวกับยายหนึ่งกินข้าวกับยายหนึ่งค่ะ พอตักให้ยายหนึ่งนิดเดียวคนขา เนาะ การลำเอียงก็จะมีอยู่นะคะ เอา
มาไม่พอกาวกาวไม่พอ